แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร
คุณผู้ชมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะต้อนรับเข้าสู่ชูรักชูรสกับโนนและก็พี่ภูมินะคะ
ส่วนในช่วงนี้นะครับรักเลือกได้ของเราน่าสนใจมากนะครับ
ค่ะ
จะเน้นไปทางดราม่าแบบละครไทย วันนี้เนี่ยมาลองดูความสนุกสนานกันได้นะครับกับน้องๆที่มัธยมวัดสิงห์ครับว่าจะเป็นยังไงคบกันมาเรียกว่ารักกันสวีทกันมากเลย อยู่มีมือที่3หนูจะสวมบทบาทยังไง
เป็นนางเอกค่ะ
นางร้ายค่ะเดินเข้าไปแบบจะเชิดว่าคนนี้เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ย
เดินเข้าไปใส่ผู้หญิงคนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
ส่วนติวรักเต็มร้อยคืนนี้นะคะ มีคำถามแซ่บๆค่ะ เรื่องการช่วยตัวเองของผู้หญิง ยาสตรีแล้วก็ข่าวดังในโซเชียลมาพูดคุยกันด้วยนะคะ
ในของทางฝั่งตะวันตกเขาพบว่าจริงๆ ผู้หญิงเนี่ยยิ่งการศึกษาสูง โอกาสที่จะพบเรื่องของเขาเรียกว่ารายงานว่ามีการช่วยตัวเองจริงเยอะกว่า
อ๋อเหรอ
เพียงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มมารบกวนการทำงานในชีวิตประจำวัน แบบนี้เขาเรียกว่าเกิดความหมกมุ่น
ช่วงรักเลือกได้
นี่คือห้องปฏิบัติการเพาะเลี้ยงเนื้อเยื่อพืช อย่างเช่นกล้วยไม้ ของน้องๆโรงเรียนมัธยมวัดสิงห์ครับ จุดประสงค์ก็คือเก็บรักษาแม่พันธุ์ชั้นดี ซึ่งใกล้สูญพันธุ์เอาไว้ เพื่ออนุรักษ์และใช้ประโยชน์ต่อไป โดยใช้อาหารทางวิทยาศาสตร์ครับ ถือว่าเป็นการสร้างทักษะให้แก่น้องๆโดยตรง เพื่อสร้างความเข้าใจและสร้างความรู้ซึ่งเป็นประโยชน์ในการศึกษาต่อระดับมหาวิทยาลัยด้วยครับ
สวัสดีค่ะน้องๆ
Love Tutor Love Idol ของเรานะครับปรบมือดังๆต้อนรับคุณหมอพันธ์ศักดิ์สุขได้ครับ
ใช่ค่ะ อยากถามน้องๆค่ะว่าถ้าหากเราโดนแย่งแฟนสุดที่รัก น้องๆจะสวมหน้ากากแสดงบทบาทไหนดีระหว่าง นางเอกพระเอกอะยอมเป็นฝ่ายดี หรือว่าสมัยนี้แล้วก็ต้องบทนางร้ายตัวร้ายไปเลย
นี่พวกเธอสองคน ทำไมพวกเธอดูหน้าตาจริงจังอะไรขนาดนั้นน่ะ เอ้าฟองนม ทำไมเธอดูโกรธเกรี้ยวจังเลยเนี่ย เฮ้ย เมเปิ้ลทำไมเธอดูเหมือนจะร้องไห้เลยอะ
ก็เราอะโดนแย่งแฟนนะสิ แต่เราก็ไม่รู้จะทำยังไงดีอะนะ ได้แต่ทำตัวเป็นนางเอกเพื่อรอให้พระเอกอะมาเห็นใจ
ฉันน่ะไม่ต่างกับเมเปิลหรอก แต่ฉันน่ะจะสวมบทนางร้าย โดนแย่งแฟนทั้งทีนะ นางร้ายคนนี้จะไม่ยอมแน่นอนเลยแหละแก
โอ้โห อีกคนก็สวมบทนางเอก อีกคนก็สวมบทนางร้าย แล้วเราอ่ะจะสวมบทอะไรดีนะ
เชื่อเมเปิลเถอะลีโอ เราอะต้องสวมบทเป็นพระเอกนางเอกนะ อย่างน้อยอะเขาก็จะได้เห็นในความดีของเรา
ก็จริงนะ ทำตัวดี รักโดยไม่ต้องร้าย
ไม่ได้ค่ะ เชื่อฟองนมสิคะ นึกจะรักแล้วอ่ะ มันต้องร้ายเท่านั้น 10 10 10 ไปเลย เอ้า รออะไรกันคะ ตบมือสิคะ
อ้าวตบมือเหรอ จะดีเหรอ
สเปคหนุ่มของน้องมิวเป็นยังไง
ชอบผู้ชายสูง
แล้วยังไงอีก
ขาว
วินมาเนี่ย เล่นละครหน่อยเล่นละครหน่อยสิ คบกันมาเรียกว่ารักกันสวีทกันมากเลย นะ ดูใจกันมาได้ ประมาณสัก6 เดือนแล้ว อยู่มีมือที่3หนูจะสวมบทบาทยังไง
เป็นนางเอกค่ะ
นี่
โอเคเป็นนางเอกนะ
เฮ้ยบิวช่วงนี้เป็นไงมั่งอะ ช่วงนี้รักกับแฟนดีเปล่าวะ
ก็รักกันดีอ่ะ
จริงเหรอ
จริงรักกันมากด้วย
เขามีคนอื่นอ่ะเธอรู้หรือเปล่า
เขาก็คุยกับฉันทุกคืนนะแกเอาอะไรมาพูดอ่ะ
เธออย่ามั่นใจหน่อยเลย ระวังเขาทิ้งนะเธอ
อยากได้ใช่ไหมเอาไป
มาช็อตนี้เลยใช่ไหมมาช็อตนี้เลยเราไม่ห่วงวินเหรอไม่ห่วงวินเหรอ
ผู้ชายไม่ได้มีคนเดียวในโลกค่ะ
ถ้าเกิดว่า เขารักเราจริงเขาก็คงจะไม่คุยกับปิ่นตั้งแต่ต้นอยู่แล้วถูกไหม
ใช่ค่ะเขาคงซื่อสัตย์ไม่ยื้อไม่อะไร
ไม่ยื้อไม่อะไรเลย
มีคนคุย
มีคนคุย
ไม่ว่างหรอไม่ว่างหรอ
นะจะสวมบทบาทอะไร
นางร้ายค่ะ
นางร้ายแน่นอน
เดินเข้าไปแบบจะเชิดว่าคนนี้เป็นของเราอะไรอย่างเงี้ย
เดินเข้าไปใส่ผู้หญิงคนหนึ่งเลย
ใช่ค่ะ
3 2 action
คนนี้ของเราอ่ะ
ไม่จบตบได้
ก็ตบสิ
มาดิ
มา
ถ้ากำลังถูกแย่งแฟน วัยรุ่นจะสวมบทบาทใด เราไปกันที่ตลาดนัดกรีนเดย์ไนท์กันเลยครับ Action
ตัวร้ายครับตัวร้ายปล่อยไม่ได้อย่างนี้เลิกครับหาคนใหม่
ต้องเป็นตัวร้ายอยู่แล้วครับไม่ให้แย่งครับผมของเรายังไงก็ต้องเป็นของเราครับพี่
เป็นนางร้ายค่ะร้ายเงียบสิพี่อย่าให้เขารู้
สวมบทเป็นนางเอกก่อนนะคะร้ายตอนหลังอะค่ะอยากให้คนอื่นเนี่ยได้เห็นว่าเรามีฟอร์มดีอยู่อะไรแบบนี้ค่ะ
เป็นพระเอกดีกว่าครับเพราะว่าปล่อยเข้าไปดีกว่า
เป็นนางร้ายดีกว่าค่ะเหมือนแก้แค้นคืออะไรอย่างเงี้ยแบบมีแฟนใหม่ที่แบบแซ่บๆกว่าอะไรอย่างงี้
นางร้ายค่ะตบเลยค่ะ
ก็ต้องเป็นนางร้ายสิคะโดนแย่งแฟนนะคะพี่ตบค่ะช็อตต่อช็อตเลยค่ะ ทั้งหอโหวตกันหน่อยดีกว่าค่ะว่า
ถ้ากำลังถูกแย่งแฟนจะสวมบทบาทใด นางเอกพระเอก 49.58% นางร้ายตัวร้าย 50.42% สูสีแบบนี้จะวิเคราะห์ยังไงดีครับ Love Tutor
เรื่องแรก ของของใครของใครก็หวงใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เวลาใครจะเอาของเราไปเราก็ต้องสู้สุดชีวิตใช่ไหมครับ ถูกไหมครับการตัดสินใจอันนั้นอยู่บนหลักการหรือเหตุผลครับ หรืออารมณ์
อารมณ์
อารมณ์โอเคตอบขอบคุณน้องๆที่ตอบเพราะฉะนั้นอีตอนที่เราคิดจะสู้นั้นน่ะเราใช้อารมณ์ใช่ไหมครับ
ล้วนๆ
ใช่ไหมครับอารมณ์ตัดสินได้ทุกเรื่องไหมครับ แต่ถ้าเกิดเรามีกุศโลบายหรืออะไรต่างๆเนี่ยมันจะได้ผลมากกว่าไหมครับถ้าเกิดว่าเราเป็นพระเอกเราเป็นนางเอกอันนั้นเราใช้หลักการและเหตุผลมาแสดงตัวตนของเราออกไปแต่ตอนที่เราจะเป็นนางร้ายนะครับหรือว่าผู้ชายที่ร้ายๆนั่นนะก็คือเธอทำอย่างนี้ไม่ดีกับฉันฉันก็ต้องเอาความร้ายฉันสู้กับเธอน้องครับถ้าน้องขับรถเก๋งคันงามน้องไปอยู่บนถนน ตามเลนของน้องแล้วมีรถบรรทุกคันใหญ่วิ่งสวนเข้ามาในเลนน้องน้องเป็นคนถูกไหมครับถ้าเกิดน้องจะชน ถูกไหมครับ น้องตายไหมครับ โอเคครับผมต้องการคำตอบอันนั้นแหละ นะครับว่าถ้าเกิดว่าคุณขับรถไปบนถนนบนเลนของคุณแล้วมีรถบรรทุกหรือรถอะไรซึ่งไม่ดีสวนในเลนคุณคุณถูกแต่ถ้าคุณรู้ว่าคุณชนคุณจะตายใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นที่คุณใช้ตัดสินใจนั้นคุณใช้ปัญญาใช่ไหมครับปัญญาคือความรู้แจ้งมันเป็นอย่างนี้เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องจะมีปัญญาน้องก็ต้องมีศีลก่อนจริงไหมครับว่าถ้าเราลงตนอยู่ในศีลธรรมแล้วเราจะไปแย่งของรักคนอื่นไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนที่เขามาหาเราก็แปลว่าเขาไม่อยู่ในศีลธรรมและเมื่อเขาไม่อยู่ในศีลธรรมแล้วเราจะเป็นคนนอกศีลธรรมด้วยไหมครับ น้องก็ตอบเองแล้วอ่ะไม่ต้องผมตอบถ้าน้องอยู่ในศีลธรรมน้องก็จะเกิดปัญญาและตัดสินทุกอย่างด้วยปัญญาแต่ถ้าเกิดน้องไม่อยู่ในศีลธรรมน้องก็จะเกิดปัญหาและตัดสินใจด้วยอารมณ์ใช่ไหมครับ
ห่วงคุมกำเนิดเนี่ยก็จะเป็นวิธีคุมกำเนิดที่มีมานานแล้วหลายปีแล้วก็ข้อดีของห่วงคุมกำเนิดก็คือไม่ค่อยแพงแล้วก็เหมาะสำหรับคนที่จะต้องการคุมกำเนิดเป็นระยะเวลานานเพราะว่าห่วงอันนึงใส่เข้าไปเนี่ยก็ได้ตั้งแต่3ปีจนถึง10ปีเนี่ยซึ่ง
ครับ
ช่วงติวรักเต็มร้อย
คืนนี้นะคะติวรักเต็มร้อยเคลียร์ปัญหาแบบครบเครื่องครบองค์แน่นอนค่ะเพราะว่าเราได้รับเกียรติจากผู้เชี่ยวชาญด้านสุขภาพแบบองค์รวมนะคะแพทย์หญิงวรรณวิพุธ สรรพสิทธิ์วงศ์ค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอฟ้า
สวัสดีค่ะ
คุณหมอฟ้าสวัสดีครับ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กับหนึ่งสายหน้าไมค์ของเรานะครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
เชิญครับ
คืออยากจะถามตอนช่วงที่ป้าเลิกกับ คุณลุงใหม่ๆนะคะ
ค่ะ
คือป้าแบบเป็นตกขาวอะค่ะแล้วป้าก็คันป้าอยากจะทราบว่ามันเป็นสาเหตุอะไร
คือเรื่องอาการคันทางช่องคลอดเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็มักจะมาจากเรื่องของการติดเชื้อโดยส่วนใหญ่โดยเฉพาะพวกเชื้อรานะคะซึ่งในของคุณผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ถือว่าค่อนข้างที่จะพบได้ค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะช่วงที่ใกล้มีประจำเดือนหรือว่าช่วงที่มีอาการที่เขาเรียกว่าตกขาวหรือว่าฤดูขาวนะคะเพราะว่าบริเวณนั้นเนี่ยก็จะมีความอับชื้นมากกว่าปกติก็จะเอื้อทำให้เกิดเขาเรียกว่ามีการติดเชื้อราได้ค่อนข้างง่ายทีนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีอาการคันนะคะแล้วก็เป็นอาการคันที่มาร่วมกับตกขาวที่มีลักษณะผิดปกติเช่นสีค่อนข้างจะขุ่นหรือว่าออกไปทางเหลืองหรือว่ามีกลิ่นเหม็นเนี่ยก็อาจจะต้องไปปรึกษาแพทย์ค่ะแต่ว่าแนวทางในการดูแลที่สำคัญก็คือต้องคอยดูแลรักษาให้บริเวณนั้นเนี่ยแห้งอยู่เสมอไม่ว่าจะมีตกขาวหรือว่ามีประจำเดือนก็ตาม
คุณสุดาเองทานยาสตรีใช่ไหมครับมันช่วยไหมครับมันเกี่ยวข้องกับการที่ทำให้มีความคันอะไรอย่างนี้บ้างไหมครับ
ในเรื่องของยาสตรีเนี่ยต้องเข้าใจก่อนว่ายาสตรีเนี่ยตามความหมายของคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีหลากหลายยี่ห้อเลยนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยส่วนผสมก็มันจะเป็นสมุนไพรไทยทั้งหมดไอ้ตัวสมุนไพรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็มีสรรพคุณในการบำรุงเลือดแล้วก็ช่วยกระตุ้นเรื่องของปรับสมดุลฮอร์โมนผู้หญิงเพราะว่าอย่างตัวพวกโกดเชียงหรือว่าตังกุยกับว่านชักมดลูกเนี่ยมันจะมีสารที่เราเรียกว่าไฟโตเอสโตรเจนเป็นฮอร์โมนผู้หญิงจากธรรมชาติที่เมื่อก่อนเราก็จะรู้จักกันดีก็คือจากถั่วเหลือง
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยยาสตรีเนี่ยพอทานเข้าไปแล้วหนึ่งก็ทำให้การไหลเวียนเลือดเนี่ยนะคะดีขึ้น
อืม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเขาก็เลยพบว่าอาจจะช่วยทำให้การประจำเดือนของคุณผู้หญิงเนี่ยมาสม่ำเสมอ
ค่ะ
อืม
แล้วก็อาจจะลดอาการปวดท้องช่วงประจำเดือนมา
อืม
รวมทั้งอาจจะทำให้รู้สึกว่าเหมือนเป็นยาบำรุง
อืม
ทำให้ผิวพรรณผ่องใสได้นะคะ
ค่ะ
ทีนี้เนี่ยไอ้ตัวยาสตรีเหล่านี้อย่างที่บอกคือโดยคุณสมบัติเนี่ยเป็นสมุนไพรไทยทั้งหมดนะคะ
ครับ
ก็มีฤทธิ์ออกคล้ายๆกับฮอร์โมนผู้หญิงเพราะ
ค่ะ
อือหือ
ฉะนั้นไอ้สาเหตุที่จะทำให้ไปติดเชื้อราเนี่ยโดยตรงคิด
อืม
เกี่ยวไหม
ว่าคงไม่เกี่ยวนะคะ
ไม่เกี่ยว
ก็ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกัน
อืม
แต่ว่าอาจจะต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของกลุ่มยาสตรีเนื่องจากว่าเป็นสมุนไพร
ค่ะ
ครับ
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าคุณผู้หญิงท่านไหน เช่นไม่แน่ใจมีเป็นเรื่องแพ้สมุนไพรแพ้ยาง่าย อาจจะต้องระวังหน่อย หรือว่ากำลังตั้งครรภ์อยู่นะคะ
ครับ
อืม
หรือว่าทานยาประจำตัว เช่นเป็นพวกยาละลายลิ่มเลือด ก็อาจจะต้องเลี่ยงพวก
อ๋อ
ยาสมุนไพรไทยพวกนี้
อืม
แล้วก็คอยหมั่นสังเกตนิดนึงว่าเวลาที่มีอาการคันเนี่ยมันมีเรื่องของสารคัดหลั่งที่มันออกผิดปกติไหม
ค่ะ
ครับ
ระดูขาวผิดปกติหรือเปล่า
อืม
หรือว่ามีกลิ่นผิดปกติ คือถ้ามีปุ๊บเนี่ยควรจะรีบไปให้คุณหมอช่วยดูแลดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณนะครับขอให้โชคดีสวัสดีครับ
ค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวประเด็นร้อนที่กำลังพูดถึงกันเยอะในโลกโซเชียลนะคะคุณหมอฟ้า
ค่ะ
เรื่องของทารกน้อยที่เกิดมาพร้อมกับเครื่องมือคุมกำเนิดค่ะ เรื่องนี้ก็เกิดขึ้นที่รัฐเท็กซัสประเทศสหรัฐอเมริกา
อืม
เครื่องมือนี้เนี่ยก็คือห่วงคุมกำเนิดที่จะใส่ลงไปที่ช่องคลอดของคุณผู้หญิงนะคะ
อืม
ตามหลักแล้วการคุมกำเนิดด้วยวิธีนี้จะได้ผลดีที่สุดหลังจากใส่แล้ว 4 เดือนขึ้นไป
ค่ะ
แต่ว่าดันเกิดการปฏิสนธิหลังจากฝังเครื่องมือได้ไม่กี่วันเท่านั้นค่ะ
อืม
ทารกตัวน้อยก็เกิดมาด้วยน้ำหนักตัว 4 กิโลกรัมเยอะมาก
อืม
ตัวใหญ่
<laughs> น้ำหนักเยอะมากซึ่งถือว่า
ตัวใหญ่เป็นเด็กตัวโต
ค่ะเป็นเด็กที่มีสุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงนะคะเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะใส่ห่วงกำเนิดแล้ว
อืม
อืม
ก็ยังสามารถท้องได้อีก
ห่วงคุมกำเนิดเนี่ยก็จะเป็นวิธีคุมกำเนิดที่มีมานานแล้ว
ครับ
ค่ะ
หลายปีแล้วก็ข้อดีของห่วงคุมกำเนิดก็คือไม่ค่อยแพง แล้วก็เหมาะสำหรับคนที่จะต้องการคุมกำเนิดเป็นระยะเวลานาน
อืม
เพราะว่าห่วงอันนึงใส่เข้าไปเนี่ยก็ได้ตั้งแต่
อืม
3 ปีจนถึง 10 ปีเนี่ย
โอ้โห
โอ้
ซึ่งห่วงคุมกำเนิดก็จะมีหลากหลายลักษณะค่ะ
ครับ
ค่ะ
ก็จะมีทั้งแบบที่เขาเรียกว่าไม่เคลือบ
อืม
อืม
สารที่ไปยับยั้งการตั้งครรภ์กับกลุ่มที่เคลือบสาร
ค่ะ
ครับ
ตัวสารที่เคลือบเนี่ยก็จะมี
อืม
2 แบบมันจะเป็นตัวทองแดงกับตัวฮอร์โมน
อือหือ
โอ
นะคะ
้
ซึ่งไอ้ตัวที่มันไม่เคลือบสารเนี่ยหน้าตาเขาก็จะเป็นขดๆคล้ายๆตัว S 2 ตัวหรือว่าคล้ายๆงูเป็น S 2 ตัวติดกันล่างเป็นตัว
ค่ะ
S เพื่อที่จะไปขัดขวางการฝังตัวของตัวอ่อนนะคะอันนี้ประสิทธิภาพเนี่ยก็จะต่ำกว่า
อือหือ
อืม
แบบที่มีการเคลือบสารพวกทองแดง ซึ่งตัวทองแดงที่เรานิยมใช้กันเนี่ยเวลาไปคุณหมอไปอัลตราซาวด์ก็จะเจอว่าก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเป็นตัว T อันนี้ก็จะเจอบ่อยที่สุด
ค่ะ
อีกกลุ่มหนึ่งก็คือใช้เป็นพวกฮอร์โมน
ครับ
อืม
ซึ่งกลไกก็คือไอ้ตัวสารทองแดงหรือว่าฮอร์โมนเนี่ยมันจะทำให้ 1 ผนังมดลูกเนี่ยบางลงเพราะฉะนั้นพอมันบางปุ๊บก็จะไม่เหมาะต่อการฝังตัวของตัวอ่อนและ
ครับ อืม
อย่างที่ 2 ก็ไปกระตุ้นให้มีเม็ดเลือดขาว
อืม
มากองอยู่เยอะขึ้น ก็เรียกว่าเกิดสภาพคล้ายๆเป็นอักเสบนิดๆในบริเวณของผนังมดลูก ก็จะเป็นสภาวะที่ไม่เหมาะต่อการฝังตัวของตัว
ค่ะ
อืม
อ่อน แล้วก็อาจจะไปขัดขวางเขาเรียกว่าการเคลื่อนที่ของตัวน้ำเชื้อหรือว่าตัวอสุจิให้มันไปเจอกับไข่เนี่ยได้ยากขึ้น
อืม ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยในปีแรกเนี่ยถ้าเกิดว่าใช้ห่วงคุมกำเนิดเนี่ยโอกาสที่จะหลุดคือตั้งครรภ์คือ1ใน100น้อยกว่า1ใน100 ก็
โอ้
อืม
ถือว่าน้อยมาก
แต่ว่าจะมีประสิทธิภาพหลังจากที่เราได้คุณหมอได้ทำการใส่เข้าไปแล้วสักกี่เดือนคะคุณหมอ
เห็นบอกสี่
ส่วนใหญ่ก็จะแนะนำว่าเนื่องจากว่าเป็นการดึงให้เม็ดเลือดขาวมาอยู่บริเวณนั้นกระตุ้นให้เกิดการอักเสบก็อาจจะต้องรออย่างน้อยสักประมาณเต็มที่ก็คือ3เดือนขึ้น
ครับ
โอ
ไป
อืม้
แต่ว่าในช่วงแรกหลังจากใส่ไปเลยเนี่ยเราก็แนะนำว่ายังไม่ควรจะมีเพศสัมพันธ์อย่างน้อยสัก1สัปดาห์
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าช่วงแรกที่ใส่เนี่ยจะทำให้มีเลือดออกกระปิดกระปอยได้นะคะแล้วเราก็ไม่รู้ว่าตำแหน่งที่อยู่มันถูกต้องหรือเปล่าแล้วก็อาจจะมีอาการพวกปวดท้องได้เป็นต้นซึ่งส่วนใหญ่เราแนะนำว่าถ้าอยากให้คุมกำเนิดได้ดีก็ใส่ช่วงที่ประจำเดือนมาเลย
ค่ะ อืม โอ
อืม
เพราะก็จะได้รู้เลยว่ายังไงเนี่ยไม่ได้เป็นช่วงที่ตั้งครรภ์แล้วแน่ๆ
้
อืมท้องแล้วเนี่ยเขาก่อนลูกคลอดไม่ไปเอาห่วงออกมาก่อนครับนี่ออกมากับลูกเลยได้ไง
นะคะ ก็ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าสมมติว่ามีการตั้งครรภ์ปุ๊บเนี่ยก็จะ
หรือลืม
ค่ะ
ไปหาคุณหมอซึ่งถ้าเป็นในกลุ่มที่มีห่วงอยู่ค่ะถ้าคุณหมอสามารถเอาห่วงออกได้ก็มักจะเอาห่วงออกให้เพราะถ้าไม่เอาห่วงออกเนี่ยมีโอกาสแท้ง
ครับ
อื
อืม
ม
25%
ค่ะ
โอ้
แล้วก็ถ้ายิ่งอายุครรภ์มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆแล้วไม่เอาห่วงออกเนี่ยโอกาสแท้งก็มักจะสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะ
อืม
ค่ะ
แต่ว่าเนื่องจากว่าฮอร์โมนนั้นเป็นหรือว่าไอ้ตัวสารทองแดงไม่ได้เป็นการรบกวนอะไรของตัวอ่อนมากส่วนใหญ่ก็จะไม่ได้มีปัญหาว่าเด็กจะเกิดออกมาพิกลพิการอะไรแล้ว
อืม
อืม
คุณหมอต้องดูลักษณะด้วยว่า สมมติน้องเขาโตขนาดไหนแล้วแล้วห่วงที่เอาออกมาเนี่ยจะไปกระทบหรือว่าไปกวนเขาหรือเปล่าถ้าเกิดตำแหน่งเอาออกมาค่อนข้างยากคุณหมอก็จะทิ้งเอาไว้แบบนั้น
อืม อืม
อืม
อีกอันนึงที่อาจจะต้องระวังก็คือกลุ่มที่เขาใส่ห่วงคุมกำเนิดเนี่ยถ้ามีการตั้งครรภ์อาจจะเสี่ยงการตั้งครรภ์นอกมดลูก
ครับ
อืม
ได้เยอะกว่าคนที่ไม่ได้ใส่ห่วงคุมกำเนิด
ค่ะ
เข้าใจละ
ค่ะ
อีกหนึ่งคำถามผ่านมาทางอีเมลของเรานะครับอยากจะทราบว่าถ้าผู้หญิงช่วยตัวเองบ่อยๆจะทำให้เป็นโรคหรือไม่ครับเช่นโรคมะเร็งเป็นต้นและโรคต่างๆที่เกิดจากการช่วยตัวเองมีอะไรบ้างครับ
ค่ะ ในของทางฝั่งตะวันตกเขาพบว่าจริงๆผู้หญิงเนี่ยยิ่งการศึกษาสูงโอกาสที่จะพบเรื่องของเขาเรียกว่ารายงานว่ามีการช่วยตัวเองจริงเยอะกว่า
อืม อ๋อเหรอ
อืม
การช่วยตัวเองเนี่ยมันเขาเรียกว่ามีข้อเสียอย่างที่คุณผู้ชายกังวลหรือเปล่าก็เหมือน
ครับ
ค่ะ
ของผู้ชายแหละค่ะเหมือนที่บางคนบอกว่าเอ้ยถ้าช่วยตัวเองบางทีช่วยตัวเองเยอะไปจะตาบอดนู่นนี่นั่นนะอะไรอย่างเงี้ยมีนะเวลา
อืม อืม
จริงเหรอ
เราไปเจอซึ่งก็ตอบเลยว่าไม่เกี่ยวของคุณผู้หญิงก็เหมือนกันพอ
ครับ
ค่ะ
ถามว่ามันมีผลเสียทำให้เป็นโรคมะเร็งไหม
อืม
มีปัญหาเรื่องของการทำงานของระบบประสาทเรื่องของสมองไหมจะเป็นบ้าไหมอะไรแบบนี้
อืม
ค่ะ
ก็ตอบเลยว่าไม่มี
โอ้
ไม่เลย
เพราะฉะนั้นการช่วยเหลือตัวเองเนี่ยก็เป็นเรื่องปกติอย่างหนึ่งเพียงแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกว่าเอ๊ะมันเริ่มมารบกวนการทำงานในชีวิตประจำวันเช่นสมมติกำลังทำงานอยู่ก็เกิดความรู้สึกว่าอยากจะช่วยตัวเองแบบ
อา ค่ะ
อืม
นี้เขาเรียกว่าเกิดความหมกมุ่น
ครับ
อาจจะเป็นปัญหาได้แบบนั้นนะควรจะต้องไปพบจิตแพทย์เพื่อปรึกษาค่ะ
อืม
มันมีข้อดีไหมคุณหมอแบบว่าทำให้เราแบบรู้สึกอาจจะสดชื่นหรือว่ามันทำให้เลือดืลมไหลเวียนหรือข้อดีก็ไม่มีเหมือนกัน
อ ม
ข้อดีเนี่ยเขาบอกอันดับแรกเลยเรื่องของการช่วยตัวเองเนี่ยเป็นการที่ทำให้ผู้หญิงสามารถเข้าใจสรีระ ความต้องการของตัวเองมากขึ้น ก็จะรู้ว่าจุดไหนที่มันค่อนข้างอ่อนไหวง่าย
ค่ะ
เป็นจุดที่เราชอบ พอเวลาจะมีกิจกรรมกับแฟนนี่ก็จะสามารถบอกได้ดีขึ้น
ทีนี้อีกเรื่องหนึ่งค่ะ หลายๆคนก็บอกว่าเรื่องของการช่วยตัวเองเหมือนเป็นการเพิ่มรสชาติให้กับชีวิตคู่ของเรา อันนี้ใช้ยังไงให้ปลอดภัยคะ
ก็อันดับแรกเลยก็คือคงเน้นในเรื่องของการรักษาความสะอาด อย่างที่2เรื่องของการช่วยตัวเองที่ต้องระวังอย่างในคุณผู้หญิงเนี่ยบางคนชอบทำเล็บไง
ค่ะ
ชอบความสวยงามแต่เราก็ต้องระวังว่าเล็บเจลเล็บที่มันเขาเรียก
เล็บเจลยาวไปอีกเนาะ ค่ะ
เม็ดเพชรเต็มเลย
ว่ามีใช่หรือว่าติดคริสตัลเป็น
เออ
เพชรแบบนี้อันตรายเพราะว่าผนังภายในช่องคลอดนี่มันค่อนข้างจะบอบบาง
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาไปเจออะไรขีดข่วนเนี่ยเขาเรียกว่าก็เกิดเขาเรียกว่าการบาดเจ็บได้ง่าย ก็จะเสี่ยงใช่เกิดฉีกขาดหรือว่าเกิดการติดเชื้อ หรือว่าเกิดการอักเสบ
ค่ะ
ในช่องคลอดได้ง่าย เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องระมัดระวังค่ะ
ค่ะ
เรื่องของคุณหมอฟ้าคนเก่งคนสวยของเรานะครับแพทย์หญิงวรรณวิพุธ
ค่ะ
สรรพสิทธิ์วงศ์ขอบคุณครับคุณหมอครับ
ขอบคุณมากค่ะ วันนี้ขอบคุณเสื้อผ้าพิธีกรสวยๆ จาก Indeed Bangkok นะคะ รองเท้ามาดามฟลามิงโกเครื่องประดับ Tom Dick and Harry ค่ะ
เจอกันใหม่นะครับพฤหัสบดีหน้าเที่ยงคืน 20 นาทีทางช่อง 3 กับรายการชูรักชูรสครับ
คืนนี้ลาไปแล้วนอนหลับฝันดีนะคะพบกันใหม่สวัสดีค่ะ
ผู้ชายผู้หญิงสมัยใหม่โอ้ช่างหลากหลายไม่กล้าเดา
สิ่งสำคัญที่สุดของผู้หญิงค่ะรักนวลสงวนตัวค่ะน้องผู้หญิงเรายิ่งยากยิ่งมีค่ายิ่งง่ายไปไวเคมไวขอบอกนี่เรื่องจริงดังนั้นนะพี่ขอเตือนทุกคนสวยต้องสวยอย่างมีค่าและมีศักดิ์ศรีค่ะทำอะไรแล้วคิดถึงตัวเองเยอะๆรักตัวเองเยอะๆรักครอบครัวเยอะๆจะได้ไม่ต้องผิดหวังนะคะพี่เองก็เคยพลาดหวังเรื่องความรักมาหลายครั้งแล้วก็เลยอยากจะบอกเตือนน้องๆทุกคนค่ะคนที่ไม่ใช่ของเรามันคือไม่ใช่ค่ะเราอย่าวิ่งตามใครรักตัวเองเยอะๆรักครอบครัวเยอะๆแล้วคุณจะมีความสุขค่ะมีความสุขตัวเองให้เต็มที่นะคะ
รักคืออะไร